เพราะการลงมติในมาตรานี้จะเปลี่ยนชีวิตของทุกๆคนที่อยู่ในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารครูและนักเรียนเราจะย่ำอยู่กับที่หรือเราจะทำให้พวกเขามีชีวิตที่มีคุณภาพที่ดีขึ้นขึ้นอยู่กับการลงมติในมาตรานี้ของทุกท่านค่ะ เรียนท่านประธานรัฐสภาค่ะกุลธิดารุ่งเรืองเกียรติกรรมาธิการ มาตรา 14 เนี่ยเป็นมาตราที่ครอบคลุมถึงทุกๆชีวิตที่อยู่ในโรงเรียนอยู่ในสถานศึกษาของรัฐไล่ลงมาตั้งแต่ผู้บริหารสถานศึกษาครูและนักเรียนเป็นมาตราที่วางหลักการการทำงานเป็นมาตราที่จะบอกว่าหน้าตาของคุณภาพชีวิตของทุกๆคนที่อยู่ในโรงเรียนจะออกมาหน้าตาแบบไหน วันนี้ดิฉันขออธิบายหลักการของการสงวนความเห็นในมาตรา 14 นี้เพราะเป็นมาตราที่จะกระทบต่อชีวิตของทุกคนค่ะ ชีวิตผู้บริหารจะเป็นยังไงนั้นอยู่ที่วงเล็บ1ผู้บริหารจะมีความอิสระหรือไม่ในการบริหารจัดการสถานศึกษาอยู่ที่วงเล็บ1ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารงานวิชาการการกำหนดวิธีการจัดการเรียนรู้ การบริหารการเงินและงบประมาณการบริหารบุคคลและการบริหารงานทั่วไปเหล่านี้ถ้านึกง่ายๆในองค์กรปกติผู้บริหารควรมีอำนาจที่จะบริหารจัดการและตัดสินใจในประเด็นต่างๆเหล่านี้แต่ในสถานศึกษาผู้บริหารไม่สามารถตัดสินใจในประเด็นเหล่านี้ได้ครบถ้วนทุกประเด็นเพราะติดระเบียบต่างๆของราชการและติดกรอบวิธีการจัดการที่ยังเคร่งครัดและเข้มงวด แต่เหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าดิฉันกำลังสงวนความเห็นเพื่อให้ผู้บริหารสามารถตัดสินใจทุกอย่างโดย รวบการตัดสินใจอยู่ที่ผู้บริหารเพียงคนเดียวเมื่อเรามองมาตรา 14 วงเล็บ 1 นี้เราจะต้องดูถึงมาตราที่ 23 ที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการบริหารสถานศึกษาด้วยการตัดสินใจทุกๆเรื่องในโรงเรียนควรเป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างผู้บริหารและคณะกรรมการบริหารสถานศึกษาที่จะต้องมีองค์ประกอบของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอย่างชัดเจนโดยดิฉันได้สงวนคำแปรยติในมาตราที่ 23 เอาไว้ให้มีนักเรียนเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ นอกจากนั้นในวงเล็บ 5 ของมาตรานี้ยังควรจะต้องแก้ไขว่าผู้บริหารสถานศึกษาจะต้องอยู่ภายใต้การกำกับของคณะกรรมการบริหารสถานศึกษาและรับฟังความเห็นจากครูนักเรียนผู้ปกครองและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้เป็นหลักประกันในการตรวจสอบและถ่วงดุลการทำงานของผู้บริหารสถานศึกษาและไม่ ผลิตซ้ำปัญหาเดิมที่เกิดขึ้นในแวดวงการศึกษาไทยก็คือผู้บริหารสถานศึกษาบางคนบางกลุ่มใช้อำนาจเกินขอบเขตที่ควรจะเป็น และหากผู้บริหารสถานศึกษาจะต้องรับผิดชอบยังมีอีกหนึ่งกลไก ซึ่งก็คือการบังคับใช้ใบประกอบวิชาชีพของครุสภาอีกด้วยนะคะ กลุ่มคนที่2ที่อยู่ในโรงเรียนค่ะชีวิตของคุณครู พวกเราได้รับฟังภาระงานของคุณครูฟังกันมาหลายปี ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมคุณครูยังใช้เวลาเกือบครึ่งหนึ่งของเวลาทั้งหมดที่ทำงานไปกับงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนหรืองานที่ไม่เกี่ยวข้องกับนักเรียนโดยตรง ภาระงานเหล่านี้ ในมาตรา 14 เองวงเล็บ 11 ก็ได้มีการกล่าวถึงการห้ามมิให้รัฐ ใช้อำนาจเพื่อที่จะสั่งให้ครูไปทำงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับ งานที่มัน ใช้ในการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนดิฉันขอปรับเพิ่มค่ะนอกจากรัฐแล้วยังมีอีกคนหนึ่งที่สามารถสั่งงานครูได้ก็คือผู้บริหารสถานศึกษาในส่วนนี้ผู้บริหารสถานศึกษาควรอยู่ในกลุ่มเดียวกับรัฐ ที่ไม่สามารถสั่งงานที่จะทำให้คุณครูไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มความสามารถหรือทำให้ผู้เรียนไม่มีเวลาพอในการเรียนการสอนนะคะปรับเป็นหน่วยงานรัฐหรือผู้บริหารสถานศึกษา คนสุดท้ายค่ะกลุ่มคนที่มีความสำคัญที่สุดในโรงเรียนแต่ร่างกฎหมายฉบับนี้ในมาตรา 14 กลับไม่ได้พูดถึงประเด็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของชีวิตของพวกเขาซึ่งก็คือประเด็นด้านความปลอดภัยทั้งร่างกายและจิตใจของผู้เรียน ดิฉันขอเสนอให้เพิ่ม อนุมาตรา 3/1 ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยทั้งร่างกายและจิตใจนักเรียนค่ะ ท่านประธานคะ ถ้าท่านประธานจะต้องอยู่โรงเรียนอย่างหวาดกลัวไม่ว่าจะเป็นความหวาดกลัวประเภทใดก็ตามหวาดกลัวว่าห้องเรียนของท่านจะมีฝ้าถล่มลงมาเมื่อไหร่อาคารเรียนจะถล่มลงมาเมื่อไหร่ไฟฟ้าจะดูดท่านหรือไม่ที่ตู้กดน้ำท่านไม่มีวันเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพและถึงแม้เราจะมีหลักสูตรที่ออกแบบโดย OECD ขอมาจากประเทศฟินแลนด์ขอมาจากประเทศสิงคโปร์นักเรียนของท่านก็จะไม่มีวันที่จะได้ใช้สมรรถนะและศักยภาพของพวกเขาได้อย่างเต็มที่เพราะพวกเขามีคุณภาพชีวิตที่เต็มไปด้วยความกลัวและความกังวล ปัจจุบันมีอาคารเรียนกว่า 4,000 แห่งภายใต้สังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่สุ่มเสี่ยงต่อการถล่มหรืออาจสุ่มเสี่ยงต่อไฟไหม้มีเด็กที่จมน้ำและไฟดูดแทบจะทุกปีมีเด็กอย่างน้อย1คนต่อปีติดต่อกันมา5ปีแล้วที่ต้องเสียชีวิตในรถโรงเรียน เหล่านี้เป็นสวัสดิการสวัสดิภาพพื้นฐานที่เด็กไทยไม่ได้รับมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ความปลอดภัยเหล่านี้เป็นเรื่องพื้นฐานก็จริงค่ะแต่จำเป็นอย่างยิ่งต่อชีวิตนักเรียนทุกคนถ้าเขามีชีวิตที่ไม่ปลอดภัยแล้วเขาจะไม่สามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากความปลอดภัยทางด้านสภาพแวดล้อมแล้วยังมีเรื่องของจิตใจที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันท่านประธานทราบไหมคะว่าเกือบ1 ใน 5ของนักเรียนไทยที่อายุ 13 ถึง 15 ปีเคยมีความคิดที่จะฆ่าตัวตาย สภาพจิตใจของนักเรียนไทย อยู่ในสภาวะที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง และนอกจากนั้นปีที่แล้วยังมีครูที่ขอนแก่นก้อนผมนักเรียนจนต้องอับอายและหยุดเรียนไปในที่สุดปีที่แล้วมีครูที่สุรินทร์เกณฑ์เด็กมานั่งตากแดดเพื่อพับช้างจนเป็นลมล้มพับ คุณครูที่บุรีรัมย์ลงโทษเด็กด้วยการใช้ไม้เรียวตีเด็กตามจำนวนข้อที่เด็กไม่ได้ทำการบ้านเหล่านี้ถือเป็นการละเมิดสิทธิของผู้เรียนและแม้ดิฉันจะกล่าวไปเพียง3กรณี ในความเป็นจริงแล้วไม่ควรมีระบบการศึกษาของประเทศใดมีกรณีเหล่านี้แม้เพียงกรณีเดียวค่ะ เราเพิกเฉยต่อสถานการณ์เช่นนี้มากเกินไปใช่หรือไม่ดิฉันในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยขอตั้งคำถามว่าเราไม่ได้ ใส่ใจต่อประเด็นพื้นฐานทั้งความปลอดภัยด้านร่างกายและจิตใจของนักเรียนจริงหรือไม่เหล่านี้เป็นประเด็นที่เราจะต้องเพิ่มเข้าไปในอนุมาตรา 3/1 และนอกจากนั้นยังเพิ่มเข้าไปในวงเล็บ 4 ที่จะต้องรับประกันดูแลสุขภาพและสวัสดิภาพของผู้เรียนรวมถึงครูและบุคลากรในการศึกษาให้สามารถทำงานในสถานศึกษาได้อย่างมีความสุข ดิฉันถือว่าหลักประกันความปลอดภัยทั้งทางกายและทางใจคือหัวใจและกุญแจดอกแรกในการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพที่มีคุณภาพและพาผู้เรียนไปจนสุดศักยภาพที่พวกเขามีดิฉันขอให้สมาชิกรัฐสภาลงมติในมาตรานี้ ด้วยการไตร่ตรองอย่างละเอียด เพราะการลงมติในมาตรานี้จะเปลี่ยนชีวิตของทุกๆคนที่อยู่ในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารครูและนักเรียนเราจะย่ำอยู่กับที่หรือเราจะทำให้พวกเขามีชีวิตที่มีคุณภาพที่ดีขึ้นขึ้นอยู่กับการลงมติในมาตรานี้ของทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ